แล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะท่านกำลังรับชม NOT HD เจ็ดเจ็ดห้า นะฮะวันนี้นะฮะเราก็จะมาปั้นนักนักมวยใหม่นะฮะแล้วก็หลังจากที่ part ที่แล้วครูปรีชาเราสามารถทำชนะได้นะฮะเราเราก็จะมาปั้นใหม่อีกสักคนสองคนนะ ตอนนี้นะฮะเราจะส่งนักนักมวยที่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปนี่เราก็จะไม่ได้ไปต่อยก็จะไปส่งไปแบบแข่งขันหน่อยนะสักนิดนึง เออเอาไปโอ้ยเราต้องเวลสามว่ะโอ้ส่งไม่ได้ครับต้องเวลสามไม่เป็นไรเออเออระหว่างนี้เราเอาครูปรีชาไปดีกว่าว่ะเออครูปรีชาไปเงินรางวัลต้องห้าหมื่นนะไปเลยกลัวอะไรวะจะกลัวอะไรแล้วเออเอออืมเอาไปส่งไปนี่ส่วนคนที่เหลือก็ซ้อมไปเลยแล้วกันไปซ้อมไปพวกมึงเออซ้อมพวกดัมเบลแล้วกันพวกนี้อืมโอเคครูปรีชาไม่เห็นได้ไปต่อยเลยแป๊บนึงนะผมงงอยู่เดี๋ยวขอซ้อมก่อนสักครู่หนึ่งพวกนี้ต้องไปซ้อมให้หมดเฮ้ยอันนี้อะไรวะมาไปวิ่งไปมึงอืมไม่รู้อะทำไมมันทำไม่ได้เหรอต้องรอก่อนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาครูปรีชาไปเอาดิสู้ดิโอเคระหว่างนี้เราก็จะสามารถสร้างคนเพิ่มได้นะสักคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาชื่อเป็นว่านัสติโอเคนัสติเพราะว่าผมเนี่ยแหละชื่อจริงผมทรงผมเอาง่ายๆครับไม่ยากอืมเอาทรงนี้แล้วกันเอ้ยทรงนี้แล้วกันหนวด no หนวดไม่มีนะโอเคแก้ผ้าไปเลยโอเคส่วนสูงนะจะเตี้ยหน่อยครับเตี้ยนะร้อยหกสิบห้าแล้วก็น้ำหนักเท่านี้โอเคคนไทยครับคนไทยอ่าไทยอยู่ไหนอะทุกคนเจอไทยยังหรือยังเจอไทยหรือยัง <laughs> มาละอายุยี่สิบห้าพอมันได้แค่นี้พอโอเคชื่อว่านัสติแก้วดีนัสติ แก้วดี โอเค เรียบร้อยครับ นัสติแก้วดีเป็นที่เรียบร้อยครับมาแล้ว คนนี้เป็นสายยืนสู้นะฮะ ต่อยอย่างเดียวเลย โอเค พันสองสามพอ ตีเข่าอีกสามแล้วก็ โลคิก อีกสามแล้วก็อันนี้ อีกสามโอเค มาครับทุกคน ตัวนี้ตัวต่อยครับ แล้วก็จะสร้างอีกคนหนึ่งครับ จะสร้างอีกคนหนึ่งก็คือ ชื่อว่า เอาเป็นนักมวยชายเนี่ยแหละ ทรงผมขอแบบแปลกๆหน่อย อ่า มีหนวด อ่า สวย ขอแบบน้ำหนักเยอะๆเลย ชักรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ ร้อยหนึ่งแล้วก็ส่วนสูงสองร้อยเลย อายุเยอะๆเลย เป็นมวยเข่าเกม บูเตะเอบู takedown อย่างเดียว บู takedown อย่างเดียวเลยคนนี้ เอาตัวเน้นทับไว้ก่อน อันนี้ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรดีวะ ชื่อว่า วิรัตแล้วกัน วิรัต วิรัตแก้วดี โอเค วิรัตเขียนอย่างนี้ไหมวะ โอเค อย่างนี้แหละ มา มาครับ วิรัต เป็นสาย takedown นะ takedown takedown เอาสัก เก้าสิบเลยละกัน submission อีกสิบ อันนี้คืออะไรอ่ะ อีกห้าแล้วกัน โอเค ไป รออะไรล่ะครับ น้องๆ เอ้า อะไรวะเนี่ย อ้าว มันได้หรือเปล่าน่ะ วิรัตได้ไหมน่ะ ไม่ได้เหรอ ทำไมไม่ได้ล่ะ ฮะ ทำไมไม่ได้อะทุกคน งง งงจัด เอาอะ อะไรวะ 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 คนไทยด้วย เอาใหม่สักครู่หนึ่งนะครับทุกคน อืม เลือกคนไทยก่อน อ่ะฮะ อืม โอเค อายุแบบเก่าเกมเดินเตะขาต่อยหมัด วิรัต K E A W D แก้วดี มา วิรัตมาแล้วครับ อือหือ ไอ้ตะกี้มัน takedown สักสิบ submission สิบ แล้วก็นี้ห้า yes ทำไมอ่ะ เขาบอกว่า from shop อือหือ ไม่ได้ว่ะ หรือต้องขยายค่ายมวยก่อนจุไม่ได้นะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร มาครับ มาครับ รับ quest ก่อนสักครู่เดียว มาดิ อะไรวะ เสียอารมณ์เลยจะสร้างนักมวยใหม่สักหน่อย ใส่ submission แล้วด้วยคนนั้น มา โอเค อย่างนี้ค่อยสวยกันหน่อยครับ รู้ รู้สึกว่าเรามีตังค์เยอะแล้ว เราขอสร้างสนามมวยนะ สนาม ให้นักมวยมันต่อยกันอะ สนามไหนดีวะ เงินก็น้อยน้อย โห อันนี้แม่งดูเหมือนจะพังแล้วอะ อันนี้แล้วกันมวยกง โอเคครับ เราสร้างสนามไว้กลางมัน นี่เลย โอเค สนามเราเป็นที่เรียบร้อยครับ เราจะเอานัตติมาซ้อมนะ นัตติ มาซ้อมต่อยเลย โอเค มาครับ เราจะเอาไปต่อยกับ แล้วมาดูกันครับว่าเป็นไงครับ ไอตัวนี้ครูปรีชาเรา โอ้ เป็นไงมั่งอ่ะ ดูยังไงอ่ะ เดี๋ยวจะไฟอีกเหรอ เจอใครก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห พี่เบิ้ม เดี๋ยวเอานัตติไปต่อยก่อนแล้วกัน โอเค นัตติจะมาต่อยแค่เวลหนึ่งนะ ตอนนี้แค่เวลหนึ่ง แต่อยากสู้อ่ะ อยากสู้อ่ะ ทำยังไงได้ก็คนมันอยากสู้ มาดิวะ เราจะเล่นต่อยอย่างเดียวไม่ no เลย no เลย submission submission เลยเนี่ย no เลย takedown no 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 อืมอืม โอเค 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 อันนี้คืออะไรอะ ไม่รู้อะ Low kick Boxing เออ Takedown Defense อ่า นี่ คืออะไรวะ อ๋อ บุกไปเลย ไป มาครับทุกคน บุกเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ทุบยางอย่างเดียวครับ ตอนนี้ รู้สึกว่า เน็ตจะหลุด ว้า มาแล้ว นาตีแก้วดีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนัก หกสิบห้า ครับ ตอนนี้เป็นมวยเก่าเกมครับ ต่อยขาเตะหมัดครับ เตะขาต่อยหมัด เดินบูครับ โอ้โห ยังไงครับ โดนอีกแล้วครับ โดนคอมโบ ยังไงครับ ไม่เป็นไรครับ จะถีบเขาไม่โดนครับ แล้วฮุกไปจังหวะนี้ โอ้โห แล้ว โอ้โห หน้าสั่นเลยครับ นาตียังสู้ไม่ไหวนะ เพราะว่าตอนนี้เวลแค่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราขอเอามวย มวยของเราไปก่อน ตัวไหนนะที่ ที่เราไอ้นี่ ทุกคนจำได้ไหม ว่าเราปั้นให้แม่งไอ้เนี่ย โอ้ไม่ ไม่ใช่คนนี้แน่นอนอะ โนเลย โนเลย เฮ้ย เราจะเอาออกยังไงอะ เฮ้ย เราต้องไปสู้เหรอ เฮ้ย เราต้องสู้อีก มาพี่คนนี้มา คนนี้ครับ เป็นมวยเตะอย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรครับ ต่อยครับ แล้วตีเข่าไม่โดนครับ อื้อหือ โดนวงในครับ แล้วเตะพับนอกแล้ว อื้อหือ โดนอีกแล้ว ยังไงครับ ยังไง ยังไงพี่ครับ อือหือ เดินกอดกันไปมาครับ ไม่รู้เป็นไรครับ อือหือ จะโดน จะโดนรวบ จะโดนรวบครับ โอ้ แล้วโดนหมัดนี่เรียบร้อยครับ โอ้โห สู้ไม่ได้ว่ะ ขอบอกตรงๆ ว่านักมวยค่ายเราแม่งกากมากเลย ให้ตายเถอะ พี่ดำนี่แม่งโหดจริง มามึงเจอครูปรีชากูแน่ ไม่ไหวแล้ว อะไรวะ อ๋อ ครูปรีชายังไงนี่ ยังไงนี่ไม่เสร็จ สักครู่นึงนะทุกคน รู้สึกว่าเราต้องสู้กับมันจริงๆ เราต้องชนะสิวะ พี่ พี่โล้นไง เออ พี่โล้นเราเนี่ยแหละ ชนะได้ มาดิ พี่โล้น พี่โล้นเอามาหน่า พี่โล้น เออ มาพี่โล้นใหม่ พี่โล้น โอ้ย เฮ้ย จะโดนอย่างเดียวเลย เฮ้ย เฮ้ย ลืมตั้งค่าด้วยว่าให้แม่ง โอ้ อย่างเงี้ยสู้ใครเขาได้ เออ เทคดาว เออ ขึ้นบน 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 ขึ้นคอมมัน คอมมัน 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 คอมมันก่อน คอมมัน เออ ทุบ ไม่โดนเลยว่ะ ไม่โดนเลยว่ะ คอมก่อน คอมก่อน ใจเย็น ใจเย็น เท ไอ submission ไหม เฮ้ย ใจเย็นดิ เออ ทุบไปหนึ่ง เออ ทุบ ทุบ ไม่โดนว่ะ กิ้ง ทุบ อือหือ ทุบ ไม่โดนว่ะ ยังไงวะ มาแล้ว takedown ยังไง โอ้ takedown ต่อ เพื่อน โอ้โดนแล้ว ยังไงครับ ยังไงครับ มาดูมุมบนกันครับ ตอนนี้สูสีกันจริงๆ อย่าให้เขาได้วงนอกดิ อย่าให้เขาได้วงนอกดิ โอ้โดนนี่ โอ้ พี่โล้นสู้ไหวดิ โอ้ไม่ไหวว่าโดนเตะก้านคอตายเลย อืม พี่โล้นเราสู้ไม่ไหวจริงๆว่ะ ครูปรีชาก็ไม่อยู่ตอนนี้ต้องไปต่อยไปชิงแชมป์ เผื่อได้ตังค์ เอาใหม่เดี๋ยวเราตั้งค่าให้พี่เขาก่อน แป๊บนึงนะ defense ไปเลย โอเค พวกนี้ไม่ต่อยไม่อะไรเลย เราจะไม่ต่อยเลยฮะ เราเล่น takedown อย่างเดียว takedown submission เอาให้สุด นี่คืออะไรวะ ไม่อะไรไม่รู้ โอเค อย่างนี้แหละ สุดจัด เพิ่มมานิดนึงด้วย อ่า มา มึง เจอกู เจอ takedown อย่างเดียวแน่ พี่โล้นสิทธิ์ L O L มาดิวะ เฮ้ย โล้น เอาหน่อยเว้ย take ดิ อ้าวเฮียโดนแล้ว พี่โล้น อ้าว ไงเป็นงี้อ่ะ เฮ้ย โดนเว้ย พี่โล้นไม่ take ไม่อะไรเลยว่ะ แก้เกมไม่ได้ห่ำเอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูดิว่าเป็นยังไงมั่ง โอ้แพ้เหรอ ไหนอยากดูไฟอ่ะ เฮ้ย ผ่านเข้ารอบว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ครูปรีชาเรา ผมว่าจะปั้นนักมวยก่อนแป๊บนึง สักครู่หนึ่งนะฮะทุกคน เราจะทำยังไงให้ไอ้นี่เยอะๆอ่ะ อ้าว ไปดูโฆษณาอีกแกกู ขอโทษ ขอโทษครับทุกคน โอเค มึนหัวหน่อยนะ อืม Manager โอเค อะไรเนี่ย โหแพ้รัวๆไอ้หำยังไม่ได้แชมป์อะไรเลยอะแต่อยากสู้กับไอ้นี่ให้ผ่านก่อนอะบอทอะบอทจ้ามันมาเร็วเชีย ready ไป สู้ได้ปะโอ้ยปีชาสู้ได้เว้ยมาเจอกูมึงเจอปีชากูแค่นั้นแหละอ้าวปีชากูโดนเฉยใจเย็นปีชาใจเย็นเออ takedown ไปเออปีชาใจเย็นปีชาอย่าให้มันได้วงนอกมันเก่งวงนอกอย่างเดียวเข้าชิดเข้าชิดดิปีชาโดนวางแหวนนั่นน่ะปีชาใจเย็นโอ้โหปีชาโดน takedown ปีชาใจเย็นอย่าให้มันได้วงนอกดีแบบเนี้ยเออเข้าในเข้าในเออปีชาเออปีชาทิ้งเข่าว่ะปีชาเอาดิเดินชิดเดินชิดปีชาเดินชิดชิดชิดโอ้โหชิดดิปีชาพลิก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 ก่อนปีชาชิดโดนนะชิดเออสวยโถเอ้ยโดนเลยแม่งเก่งวงนอกว่ะไอตัวเนี้ยปีชามึงไม่เอาเหี้ยอะไรเลยสุดจริงผมว่าต้องเอาแล้วล่ะปีชาเอ้ยเงินก็น้อยๆอยู่ค่ายนี้เดี๋ยวขอตั้งก่อนนะปีชาไม่ defense อีกแค่นี้เลย takedown defense เท่านี้โอเคเอาอย่างละครึ่งครึ่งดีกว่าวะมันไม่ไหวอืมเสร็จปุ๊บก็โอเคโอเคสาย balance เว้ยมาสาย balance ต้องสู้ให้ได้เว้ยเพื่อนเชื่อกูเพื่อนปีชาช่วยหน่อยช่วยขอด้วยเออเอาดิขึ้นสวยทิ้งเข่าเฮ้ยดูก่อนยังไงปีชาปีชาไล่บี้ไล่บี้เออสวยเอาดิปีชาเอาดิไอ้ดำไม่ไหวแล้วไอ้ดำไม่ไหวแล้ว submission มันโธ่เออขึ้นคล่อมต่อยต่อยไม่โดนเลยว่ะโอ้อย่าให้มันได้วันนอกเดี๋ยวโดนด้านคอนะมึงห้าสิบเลยนะมึงเออใจเย็นก่อนเข้าบี้บี้เออสวยฮุกไปตามที่ซ้อมเออฮุกฮุกเออความหลังแหวนไม่โดนฮุกต่อเออสวยสวยเออเข้าเข้าบี้บี้ใจเย็นบี้แล้วเขาเมาแล้วโอ้ยโดนนี่เขาเมาแล้วเขาเมาแล้วอย่าให้มันเตะอย่าให้มันเตะเข้าบี้โอ้โหหลังแหวนไอเวนเอ้ยมึงไม่บี้เขาอ่ะปีชาปะโถเอ้ยกูเริ่มไม่ไหวละหัวร้อน อะไรอ่ะ ไม่ เฮ้ยเอ้ย เอาตัวอะไรมาต่อยเนี่ย โถ มา มึงตัวแรกของกูเลยนี่หว่าตัวเนี้ย มาดิวะ เอามันหน่อยเว้ย เออ โถ โดนละ หืม ตีเขาโดนไหม โอ้โห โอ้โห โดน โอ้โห เป็นขี้เลย เละเป็นขี้เลย สู้ ตัวไหนก็สู้มันไม่ได้ว่ะ แย่ว่ะ น่าแย่ว่ะ แย่ว่ะ แย่ว่ะ อย่างเงี้ย คือปีชาต้องไปแล้ว ออกโรงแล้ว มึงมีตัวความหวังมึงอะ ไล่บี้ไปเลยแล้วกัน อย่าไปป้องกันดิ อย่าไปป้องกันเยอะ เออ ไม่ต้องป้องกันเลย ไล่บี้อย่างเดียว ไล่บี้ ไล่ takedown ไล่ submission เลย เออ ไล่ไป ป้องกันนะ เอา ป้องกันหน่อยเว้ย จะตาย เราป้องกันเยอะเราจะโดนไง ไม่ใช่แค่อะไรหรอก อืม ไป มึงไล่บี้เลยนะ อย่าให้เห็นว่ามึงถอยนะ ไล่บี้นะ ปีชาอายุยี่สิบห้าหัวไปแล้ว หัวไปหมดแล้ว อืม เอาหน่อย ไล่บี้ดิ ถอยไหมอ่ะ เฮ้ย กูบอกให้มึงไล่บี้ไง ไล่เข้าวงในตีเข่าดิ โอ้ โอ้ เออ เทคดาว โดนว่ะ แพ้แน่เลยว่ะแบบนี้ ไล่บี้มัน โอ้ โค้ชต้องหาแก้เกมให้ไม่ทำ ไม่ไหวแบบแบบเนี้ย แต่มัน takedown มันต้องปี ปีชาต้อง takedown แล้ว ยี่สิบนาทีแล้วนะ คลิปขอชนะไอ้นี่ได้ไหมอะ ปีชา ยี่สิบนาทีแล้วคลิปอะ ปีชา อย่าไปเล่นฮาคิกับมัน เล่นเข้าวงใน เตะขาต่อยหมัด เออ สวย submission อย่างนี้เต็มไปหมด เออ อืม มา เจอแค่นั้นแหละ สุดท้ายแล้วทุกคน ขอชนะไอ้ดำนี่หน่อยได้ไหม เออ เข้าชิดดิ เออ เออ เหวี่ยงว่ะ มันเหวี่ยงว่ะ มันกอดรัดฟัดเหวี่ยง กอดรัดฟัดเหวี่ยงยังไง เข้าวงในตีเข่า เหวี่ยง เหวี่ยงไป เออ มันหมดแรงแล้ว มันหมดแรงแล้ว เอาดิ โธ่ โดนแปดเก้า โอ้โห หกสิบ เฮีย โหดไป โอเค วันนี้ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนหัวร้อนมากเลย บอกเลยว่า อี พี นี้หัวร้อนมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ กับเกม เอ็ม เอ็ม เอ Manager ถ้าสำหรับใครที่อยากให้ทำอีก part หก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ คลิป ยี่สิบสอง นาทีก็ไปแล้ว